สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Investment นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ บริษัท Sunsweet จำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Sun
ครับ ซันนี่หลายคนก็จะนึกถึงข้าวโพดหวานส่งออกเป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ เขามีอีกธุรกิจหนึ่งด้วยคือ พวกอาหารพร้อมทานแบรนด์ เค ซี ที่เราเห็นในเซเว่นบ่อยๆ พวกมันหวานเผาอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับครับใช่เลย วันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าเอ่อข้อมูลล่าสุดที่ออกมาเนี่ยทั้งผลประกอบการ การลงทุนใหม่ๆ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับซันบ้าง โครงสร้างธุรกิจเขาเป็นยังไง รายได้มาจากไหนกันแน่ แล้วก็ผลงานล่าสุดดีไหม และที่สำคัญเลยอนาคตจะเป็นยังไง โดยเฉพาะที่เขาเน้นเรื่องนวัตกรรมกับความยั่งยืนมากๆ ช่วงนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากภาพรวมธุรกิจเขาก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
หลักๆของ Sun ก็คือผลิตแล้วก็ส่งออกข้าวโพดหวานแปรรูป อันนี้คือธุรกิจดั้งเดิมเขาเลย แล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์พร้อมทานหรือ อาร์ ที อี แบรนด์ เค ซี ที่ขายในประเทศเป็นหลัก
ครับ โรงงานหลักเขาอยู่ที่สันป่าตองเชียงใหม่
ล่าสุดเหมือนเขาเพิ่งเปิดบ้านให้คณะผู้บริหาร Top X เข้าไปดูงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่เขาเปิดให้ดูตั้งแต่กระบวนการผลิตข้าวโพดหวานแปรรูป ไปจนถึงสินค้า อาร์ ที อี แบรนด์ เค ซี แล้วก็ยังโชว์เรื่องการใช้พลังงานทดแทนไบโอแก๊สด้วย แถมพาไปดูไร่ตะวันหวานหรือซันวาเล่ที่เป็นฟาร์มของเขาเอง เอ่อ มันก็สะท้อนให้เห็นภาพรวมว่าเขาค่อนข้างทำครบวงจรนะ มีการจัดการที่ทันสมัย
การมีไร่เองนี่ดีเลยนะคะ แสดงว่าควบคุมคุณภาพวัตถุดิบได้ตั้งแต่ต้นทางเลย
ถูกต้องครับ การมีซันวาเล่ทำให้เขาบริหารจัดการวัตถุดิบได้ดีขึ้นเยอะ ทั้งคุณภาพ ทั้งปริมาณ อันนี้เป็นหัวใจของธุรกิจอาหารเลย แล้วมันก็เชื่อมไปเรื่องความยั่งยืนที่เขาพยายามจะทำด้วย
พูดถึงความยั่งยืนเหมือนมีข่าวใหญ่เรื่องการลงทุนโรงงานใหม่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ยู เอส เอ็น เอ เขาเซ็นสัญญาจ้างสร้างโรงงานใหม่ โรงงานนี้จะเอาไว้ผลิตข้าวโพดหวานที่ใช้บรรจุภัณฑ์แบบใหม่ ที่เรียกว่า Tetra Recart คือมันเป็นกล่องกระดาษครับ แต่เป็นกระดาษชนิดพิเศษที่แข็งแรงทนความร้อนได้ สามารถเอาไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อแบบเดียวกับกระป๋องโลหะได้เลย แต่จุดเด่นสำคัญคือ มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเยอะเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือตัวกล่องเนี่ยทำจากกระดาษที่มาจากป่าปลูกทดแทนที่มีการจัดการอย่างดี แล้วก็ปล่อยคาร์บอนต่ำกว่า แถมรีไซเคิลได้ง่ายกว่ากระป๋องด้วย
โอ้โห แสดงว่าลงทุนนี่คือมองเรื่อง อี เอส จี เป็นหลักเลย
ก็ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องธุรกิจควบคู่กันไปครับ คือเฉพาะค่าก่อสร้างอาคารก็เกือบ สามสิบ ล้านแล้วนะ แต่ถ้ารวมทั้งโครงการเลย ทั้งเครื่องจักรเทคโนโลยีที่ทำร่วมกับ Tetra Pak เนี่ย มูลค่ารวมๆมันกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลย
โอ้โห เยอะมาก
ครับ เป็นการลงทุนที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆสำหรับซัน
ลงทุนเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องคาดหวังผลตอบแทนทางธุรกิจสูงตามไปด้วยแน่
แน่นอนครับ คือบรรจุภัณฑ์ Tetra Recart เนี่ย มันกำลังฮิตมากในตลาดโลก โดยเฉพาะโซนยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ตลาดพวกนี้ผู้บริโภคเขาให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืน เรื่องบรรจุภัณฑ์รักโลกมากๆ
ค่ะ
การเปลี่ยนมาใช้ Tetra Recart มันเลยไม่ใช่แค่เปลี่ยนกล่อง แต่มันเหมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่ตลาดพรีเมียมพวกนี้ได้เลย แล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่อง อี เอส จี มากขึ้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์เลยสินะคะ เชื่อมโยงเทรนด์โลก สร้างโอกาสตลาดใหม่ๆ เพิ่มมูลค่าสินค้าไปในตัว
ถูกต้องครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า SUN กำลังจะก้าวไปอีกขั้น ทั้งเรื่องนวัตกรรม ภาพลักษณ์องค์กร ซึ่งน่าจะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวได้
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูผลงานปัจจุบันกันบ้าง ว่าพื้นฐานตอนนี้เป็นยังไงแข็งแกร่งพอจะต่อยอดไหม โดยเฉพาะผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพิ่งออกมา
ครับ ถ้าดูตัวเลขรายได้จากการขายถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ไตรมาส สอง เนี่ยทำไป เก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท โตขึ้น สิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเทียบกับปีก่อน แล้วก็เทียบกับไตรมาสก่อนหน้าด้วย
โตเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนถ้าดูรวมครึ่งปีแรกของปี หกแปด รายได้รวมก็เกือบเกือบ พันแปดร้อย ล้านบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้าน โตขึ้นประมาณ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์จากครึ่งปีแรกของปีก่อน
แล้วการเติบโตนี้มาจากส่วนไหนเป็นหลักคะ ในประเทศหรือต่างประเทศ
มาจากทั้งคู่เลยครับ แต่ถ้าดูในประเทศเนี่ยชัดเจนว่ากลุ่มสินค้าพร้อมทาน หรือ อาร์ ที อี แบรนด์ เค ซี ยังไปได้ดีต่อเนื่อง พุ่งมันหวานเผา ถั่วลายเสือ ธัญพืช ข้าวโพดฝักที่ขายในร้านสะดวกซื้อต่างๆ ยังขายดีอยู่
ค่ะค่ะ เห็นบ่อยอยู่
ส่วนตลาดต่างประเทศก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีครับ โดยเฉพาะกลุ่มข้าวโพดหวานแช่แข็ง Frozen กับแบบถุงสุญญากาศ Pouch ลูกค้าเก่าๆ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางก็กลับมาสั่งซื้อเพิ่มขึ้น
รายได้โตดีแบบนี้แล้วฝั่งกำไรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เพราะเหมือนช่วงนั้นค่าเงินบาทจะแข็งๆหน่อย น่าจะกระทบส่งออกพอสมควร
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องค่าเงินบาทนี้น่าสนใจเลย ถ้าเราไปดูที่กำไรขั้นต้น gross profit ในไตรมาส สอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ซึ่งจริง ๆ มันลดลงนิดหน่อยนะ ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า year over year
เอ้าเหรอคะ
ครับ สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องค่าเงินบาทแข็งนี่แหละครับ มันกดดันรายได้ส่งออกเวลาแปลงกลับมาเป็นบาท แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า คิว โอ คิว กำไรขั้นต้นกลับเพิ่มขึ้นเยอะเลย ตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะนะ
เอ๊ะ ยังไงคะ แสดงว่าเขาบริหารต้นทุนได้ดีขึ้น หรือมีอะไรมาช่วย
มีส่วนทั้งสองอย่างครับ คือการบริหารจัดการต้นทุนผลิตเขาก็ยังทำได้ดีอยู่ แม้ว่าต้นทุนวัตถุดิบจะสูงขึ้น แล้วเขาก็มีการลงทุนปรับปรุงประสิทธิภาพโรงงานเรื่อยๆนะครับ อย่างเอาเครื่องจักร automation มาใช้ เพิ่มลายผลิตกระป๋องไซส์เล็ก
ค่ะ
แต่จุดสำคัญมากๆเลยที่ช่วยเรื่องกำไรไว้ได้เยอะ คือการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนครับ
อ๋อ หมายถึงการทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า หรือพวก forward contract ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บริษัทเขาทำ forward อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ล็อกเรทที่ดีไว้ได้เยอะ มันก็เลยช่วยลดผลกระทบจากค่าเงินที่ผันผวนไว้ได้มาก หรือบางทีก็ทำกำไรจากส่วนต่างตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งไตรมาส สอง ที่ผ่านมาเนี่ย มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนและตราสารอนุพันธ์สุทธิตั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเยอะมาก
โอ้โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ นั่นก็เลยส่งผลให้กำไรสุทธิออกมาดีกว่าที่คิดไว้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ กำไรสุทธิ net profit ไตรมาส สอง ปี หกสิบแปด เลยกระโดดขึ้นมาเป็น แปดสิบหกจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน แล้วก็โตกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า
โอ้โห
ครับ ส่วนภาพรวมครึ่งปีแรกกำไรสุทธิก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากกำไรอัตราแลกเปลี่ยนที่เขาจัดการได้ดีนี่แหละครับ แล้วก็มีเรื่องต้นทุนทางการเงินที่ลดลงด้วย เพราะเหมือนบริษัทบริหารเงินทุนหมุนเวียนได้ดีขึ้น ก็เลยลดการใช้เงินกู้ระยะสั้นลงไปได้
สรุปก็คือถึงแม้กำไรขั้นต้นจะโดนกดดันจากค่าเงินบาท แต่ว่าการบริหารการเงินโดยรวมทั้งเรื่องความเสี่ยงค่าเงิน ทั้งต้นทุนการเงิน เขาทำได้ดีมาก จนทำให้กำไรสุทธิเองโตได้ดีอยู่
ใช่ครับ อัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin ในไตรมาส สอง ก็เลยขยับขึ้นมาอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ นอกจากนี้ถ้าไปดูตัวเลขอื่น ๆ อย่างวงจรเงินสด cash cycle นะครับ ก็สั้นลงเยอะมาก เหลือแค่ประมาณ สี่สิบแปด วัน จากปีก่อนที่อยู่แถว ๆ แปดสิบเจ็ด วัน อันนี้ก็สะท้อนว่าเขาจัดการสต็อก จัดการเงินหมุนเวียนได้เก่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ดี อี ratio ก็ลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เท่าเอง ถือว่าต่ำและแข็งแรงมากครับ
สรุปคือผลงานครึ่งปีแรกแม้จะมีโจทย์ยากเรื่องค่าเงิน แต่ SUN ก็ยังโตได้ดีทั้งรายได้และกำไรสุทธิ โดยมีแรงหนุนจากตลาดในประเทศกลุ่ม อาร์ ที อี แล้วก็การบริหารการเงินที่เก่งมาก
ครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลย ซึ่งก็เป็นฐานที่ดีในการเดินหน้าโครงการลงทุนต่างๆ ที่วางแผนไว้
นอกจากโครงการใหญ่ Tetra Recart ที่เป็นไฮไลท์แล้ว ยังมีโครงการลงทุนอื่น ๆ อีกไหมคะ ในปีนี้ที่น่าสนใจ
มีครับ เขายังลงทุนต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตในกลุ่ม อาร์ ที ตัวอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่นเอ่อมีโครงการติดตั้งเครื่อง thermoform อันนี้จะมาช่วยเพิ่มการผลิตพวกมันหวานพร้อมทาน ซึ่งก็ขายดีเหมือนกัน แล้วก็มีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังผลิตของถั่วลายเสือพร้อมทาน อันนี้ก็จะใช้เครื่องจักรอัตโนมัติมากขึ้น ทดแทนแรงงาน แล้วก็เพิ่มปริมาณการผลิตได้
ดูเหมือนจะเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มกำลังผลิตในกลุ่ม อาร์ ที อี เป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับ คือที่น่าสนใจคือโครงการพวกนี้มันไม่ใช่แค่ขยายกำลังผลิตเฉยๆนะ แต่มันสะท้อนกลยุทธ์ที่ชัดเจนของเขา หนึ่งก็คือรองรับยอดขายที่กำลังโต โดยเฉพาะกลุ่ม อาร์ ที อี ที่ความต้องการมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สอง คือเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องแรงงานด้วย automation ในระยะยาว และ สาม ก็คือรักษาคุณภาพสินค้าให้มาได้มาตรฐานสม่ำเสมอ
ถ้ามองภาพรวมทั้งโครงการ Tetra Recart แล้วก็โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ อาร์ ที อี อื่น ๆ นี่ มันคือการเตรียมตัวสำหรับอนาคตชัด ๆ เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะ Tetra Recart ที่เป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์มาก ๆ เพื่อจะบุกตลาดโลกด้วยนวัตกรรมที่มันเชื่อมโยงกับความยั่งยืน มันเหมือนเป็นการวาง position ตัวเองใหม่ในระยะยาวเลย การที่เขากล้าลงทุนใหญ่ในเทคโนโลยีใหม่แบบนี้ ก็แสดงว่าเขามีวิสัยทัศน์ แล้วก็เชื่อมั่นในทิศทางการเติบโตของตัวเองพอสมควร
และการที่เขาเปิดบ้านให้คณะผู้บริหาร Top X เข้ามาดูงาน ก็เหมือนการตอกย้ำภาพลักษณ์ผู้นำด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนนี้เข้าไปอีก
ถูกต้องครับ มันเป็นการโชว์ความพร้อม โชว์ศักยภาพทั้งเรื่องเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และความมุ่งมั่นเรื่อง อี เอส จี ซึ่งก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งนักลงทุน คู่ค้า แล้วก็ผู้บริโภคได้ดีเลยครับ
สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้นะคะ SUN ก็โชว์ผลงานครึ่งปีแรกที่ถือว่าแข็งแกร่ง แม้จะมีปัจจัยท้าทายเรื่องค่าเงิน แต่ก็ยังเติบโตได้ดีจากตลาดในประเทศ โดยเฉพาะกลุ่ม อาร์ ที อี แล้วก็มีการบริหารจัดการการเงินที่ดีมาก ๆ ขณะเดียวกันก็มีการลงทุนครั้งสำคัญในนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อย่าง Tetra Recart ที่เป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคต เน้นเรื่องความยั่งยืนบุกตลาดต่างประเทศ
ครับผม ประเด็นที่น่าคิดต่อหรือน่าจับตาต่อไปก็คือ ด้วยความที่เขาเน้นทั้งประสิทธิภาพภายใน และก็มีนวัตกรรมอย่าง Tetra Recart เข้ามา บวกกับความแข็งแกร่งในกลุ่ม อาร์ ที อี ที่กำลังโตเนี่ย ก้าวต่อไปของ SUN จะเป็นอะไร เขาจะใช้ความได้เปรียบเรื่องวัตถุดิบเกษตร เรื่องความเชี่ยวชาญในอาหารพร้อมทาน มาต่อยอดสร้างนวัตกรรมหรือบุกเบิกตลาดใหม่ๆในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปไปอีกแค่ไหนอย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆสำหรับอนาคตของ SUN ครับ
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Money Investment นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ